คืนใช้อันไหนเนี่ย อันนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค ครับ ก็ขอสวัสดี พ่อแม่ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ที่อยู่ที่นี่ แล้วก็อยู่ทางบ้าน แล้วก็ดูทางเว็บไซต์ แล้วก็ อยู่ที่ต่างประเทศ ผมกร ลำลูกกา ก็ยังอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้อง ตลอดเวลา ไม่หนีไปไหน เพราะว่ามี DNA เดียว <laughs> เป็นอนุสาวรีย์อยู่ในหัวใจตลอดชั่วกาลนานนะ ปรบมือให้หน่อยเด้ คนเป็นหมื่นนะ <laughs> เนาะ อยู่นี่ประมาณหมื่นเดี๋ยวจะมาประมาณ10,000นะ ดึกๆก็จะมาอีก10,000ก็ประมาณ 3-4 หมื่น ไอ้พวกเสียสติเมื่อเช้ากลางวันมันออกมาเปลือเป๋อป๋าขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> เขาเรียกว่าคนเกเรนะ ก็มีส่งข้อมูลมา ผมก็โทรประสานไปหา ทางตำรวจ <laughs> เราก็บอกไม่ต้องกลัวมันหรอกมีอยู่นิดเดียว <laughs> นะ พวกป่วนเมืองเนี่ยพวกเนี้ยเสียสติหมดแล้ว ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ถึงเวลาละนะที่เรา จะต้องมาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจ ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เพราะว่าบ้านเมืองของเรานี้ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง ผมแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน เคยได้ยินผมพูดไหมถ้า ย้อนไปในอดีตที่เราต่อสู้ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ผมบอกว่าพ่อแม่พี่น้องที่นอนอยู่ทางบ้าน ถ้าไม่มาก็ต้องมา ถ้ามาก็ต้องรีบมา <laughs> เห็นไหม มันถึงกาลเวลาที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งที่เราจะต้องออกมาช่วยกัน นะเกี่ยวก้อยร้อยใจรวมใจกันเป็นหนึ่งให้เป็นดวงเดียว นะเพื่อเราจะได้ ขับไล่พวกที่เสียสติ นะอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มันพูดเสมอเลยขึ้นเวทีมันก็บอกว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะรักษากฎหมาย นะทำตามกฎกติกามันแหกคอกหมดเลย <laughs> ยังไม่รู้ตัวเลยพวกนี้เสียสติ เพราะคุณเขาเรียกว่าขาดคุณธรรม พวกเรา ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง และเป็นผู้ที่รักประชาธิปไตยและมีคุณธรรมอยู่ในจิตใจตลอดเวลา เราจะต้องปกป้องสิ่งเหล่านี้รักษาไว้ให้ลูกหลานเรา เราจะฆ่ามันตอนเนี้ยจะฆ่าพวกทั้งคอกนั่นนะ แต่เราจะฆ่ามันไม่ได้อาวุธไม่ใช่ เราจะฆ่ามันด้วยสายตา <laughs> วันหนึ่งถ้ามึงเดินเข้าคุกเมื่อไหร่ พวกเราที่มีอุดมการณ์ที่มีความยุติธรรมความเป็นธรรมความถูกต้องและมีคุณธรรมมีจริยธรรม จะฆ่ามันด้วยสายตาเราจะเข้าแถวเรียงกันคนเป็นแสนเป็นล้านแล้วก็จะมองมันเหยียดหยามเอี้ยมันอย่างเงี้ยมองให้มันตายไปเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ฆ่าแบบเนี้ย มันดิ นะ ถ้าเรายิงมันเราก็ติดคุก เราไปฟันทุบมันเราก็ติดคุกนะ แต่ถ้าเราฆ่ามันด้วยความเหยียดหยามที่พวกมันเนี่ย อะไรนะสุดๆอะไรเงี้ย นะ จริงๆคำพูดพวกนี้ผมพูดเสมอพ่อแม่พี่น้องว่า ตั้งแต่ปี 49 มา เราเปิดทีวีช่องไหน นะวิทยุช่องไหนที่เกิดขึ้นใหม่นะของคนเสื้อแดงของคนที่รักประชาธิปไตย เปิดแล้วปุ๊บเราจะเห็นหน้าจอเลยไอ้เหี้ยนะ ไอ้สัตว์ ไอ้ควายเนี่ยวิวัฒนาการเหล่านี้ที่ผมพูดเสมอว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากพวกเราคนเสื้อแดงหรือคนที่รักประชาธิปไตยไม่ใช่ เกิดมาจากพวกมึง ใช่ไหมเพราะพวกมึงเป็นแลนน่ะไปอยู่ทำเนียบอะไปทำลายทำเนียบอะเหี้ยหมดเลยอะตายหมด <laughs> มันกล้ากินหมดเลยไม่ทำนาอยู่ตั้งนานน่ะตรงนั้นน่ะ นี่ไง ลองดูผมพูดเมื่อคืนก็บอกว่าลองเดินไปที่ห้องน้ำนะเราเข้าห้องน้ำตามปั๊มตามข้างถนนที่ไหนก็แล้วแต่ ไอ้ตรงประตูจะเห็นเขียนไอ้นี่ด่ากูไอ้นี่กูด่ามึงมึงด่ากูนะข้างฝาผนังกูด่ามึงมึงด่ากูเต็มไปหมดเลยนี่สังคมมันแตกแยกจนเอาแทบไม่อยู่ละ เพราะมันเกิดขึ้นมาจากบุคคลเหล่านี้แล้วก็คอกนี้ทั้งคอกเลยทั้งเข่งเนี่ยตอนนี้หัวมันเริ่มจะตายหาแล้วเสียสติละ นะเดี๋ยวก็เน่าทั้งเข่งเอาใส่เข่งแล้วก็เอาอะไรนะที่เขาเคยเอาของใส่เข่งอ่ะแล้วก็เอาผ้าแล้วก็มัดมัดมัดใช่ไหมเอาโปะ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 นะแต่เราโปะไม่ต้องก็เอาออกไปตลาดสดไม่ใช่นะเราโปะให้มันตายเน่าอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ดีไหมพ่อแม่พี่น้อง มันกินไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมเหม็นมากๆโอ้ยสัตว์ยังรู้เลยมันยังไม่กินเลยคนมันยิ่งกว่าอะไรอีกอ่ะ ผมบอกให้นะพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย บ้านเมืองของเราเนี่ยเราจะต้องปกป้องคนดี เราจะต้องดูแลคนดีเพื่อให้คนดีนั้นได้ปกครองบ้าน มาแล้ว ช่วยประกาศบ่อยๆให้คน สูบบุหรี่ไปสูบไกลๆไม่ควรสูบที่ชุมนุม <laughs> สาธุฮะได้ยินเนาะ เห็นไหมไอ้พวกนั้นก็เหม็นแบบนี้เนี่ยเหม็นแบบเนี้ย <laughs> ยาย นะ ผมเองไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่ม ไม่เสพสิ่งเสพติด เป็นตัวอย่างที่ดีแต่ไม่ได้ว่าใครเพราะผมทำคนเดียวเรื่องของผม <laughs> นะคนเราจะเป็นคนดีได้ต้องดูแลตัวเองก่อนเราทำตัวเองให้คนดีและเป็นแบบอย่าง มันจะอยู่กับสังคมและมีความสุข นะทำที่บ้านให้ ผมพูดเสมอนะครับว่า บวร บก็คือบ้านวก็คือวัดรอก็คือโรงเรียน สิ่งเหล่านี้แยกกันไปหมดละสังคมเราเลยเกิดการแตกแยกเพราะไม่มีความสามัคคีกัน บรรพบุรุษเราสร้างสมมาดี นะแต่คนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไป นะมันเปลี่ยนไปแต่มันเปลี่ยนในทางที่ดีมันก็ดีแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่นะฮะมันเปลี่ยนไปทางที่ ยากยิ่งเลยนะที่เราจะแก้ไขด้วยคนใดคนหนึ่ง เราต้องร่วมแรงร่วมมือร่วมใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรายังแตกแยกกันอยู่แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกหลานเรา ก็จะแตกแยกกันต่อไปเพราะว่ามันจะเป็นมรดกสืบทอดไป เราต้องยับยั้งนะต้องช่วยกันอย่างผมเองเนี่ย ผมจะต้องพัฒนาตัวเองก่อนเราบอกว่าจะปลูกพืชต้องเตรียมดินจะกินต้องเตรียมอาหารจะพัฒนางานต้องพัฒนาที่คนจะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่ใจ จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาที่ตัวเราก่อน นะถ้าเรายังเป็นแบบอย่างไม่ได้เหมือนกับไอ้ที่ไอ้พวกนั้นอะนะที่อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ราชดำเนินอะ แบบนั้นอะไม่ใช่ มึงอย่ามาบอกว่าไอ้คนทำดีไอ้คนนั้นทำชั่วแล้วคนนั้นโกงไอ้คนนึกกินไอ้คนที่ทำร้ายประเทศชาติอนุเป็นฆาตกรเนี่ยแต่ตัวมันทั้งหมดเลย ที่มันบอกไว้คนอื่นอะมันทำหมดเลยแล้วมันเป็นหมดเลย ผมก็ไม่เคยเห็นคนแบบนี้นะว่า มันคิดได้อย่างไรแล้วก็คิด ที่เราไม่เคยคิดเลยมันทำกันนะ นี่เลยเขาที่บอกว่าประกาศตัวตนว่าเป็นคนดี ปุโธ พ่อคุณทุนหัวเอ้ยมึงดีจริงๆเหรอไอ้เทพไอ้มาร์คแล้วก็ทั้งคอกมึงอะมึงไม่เคยทำผิดทำชั่วเลยไม่ตั้งแต่เกิดมาใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง มันดีมากๆเลยใช่ไหมมันดีจนไม่รู้จะดีจะ พวกคนอื่นเลวหมดมันเป็นอย่างนั้นเหรอพ่อแม่พี่น้องถามไม่จริงเหรอ ตั้งแต่มันเกิดมานะแก่กว่าผมยังไงมันก็ตายก่อนผมผมจะดูมันว่า วันที่มันเข้าคอกเอ้ยไม่ใช่วันที่มันลงนรกวันนั้นแหละ ผมจะฆ่ามันด้วยสายตาอย่างที่พ่อแม่พี่น้องเราช่วยกันนะพ่อแม่พี่น้อง คนค่อนประเทศเนี่ยเกลียดมัน คนค่อนประเทศเนี่ยด่ามัน ถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมบอกตรงนะ ผมจะเอาปิ๊บครอบหัวประเทศไทยผมจะไม่อยู่ ทนได้อย่างไรพ่อแม่พี่น้อง อย่างผมเองเนี่ยถ้าย้อนอดีตไปนะ5 6 7 8 ปีเนี่ยผมด่ามันกอไก่ฮอนฮงหมดแล้วสระอีสระอีสระอูสระอูผมเอามาหมดแล้วมามั่วพวกพันกันด่ามันจนดื้อด้านจนมันหนายิ่งกว่าแพงอ่ะ ยิ่งกว่าถนนที่เขาลาดอะไรนะที่หนาๆแข็งๆอ่ะ มันไม่รู้เรื่องแล้วมันขาดสติเสียสติไปหมดแล้วอ่ะ มันฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกัน นะสร้างอนุสาวรีย์แห่งทองคำ ให้กับลูกหลานเราที่เป็นอนุสาวรีย์แห่งประชาธิปไตยแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์แห่งคุณงามความดีแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ แห่งต้นแบบ ต้นฉบับที่ดีและมีคุณธรรมมีจริยธรรม สิ่งเหล่านี้ ถึงจะอยู่ร่วมกับ สังคมได้แต่ถ้าเรายังมีความคิดที่เป็นลบมีความคิดที่เสียสติมีความคิดที่ไม่เป็นคน นะ ผมเคยพูดเสมอนะครับบอกว่า ข้างล่างไปเนี่ยที่ไม่มีศีลเขาเรียกสัตว์ นะขึ้นมาหน่อยเขาเรียกคนเนี่ยขาดศีล สูงไปเนี่ยเขาเรียกคนถือศีล แต่ไอ้พวกเนี้ยมันขาดสติไม่มีศีลเขาเรียกอะไรนะ สัตว์ นี่แต่หากครับพ่อแม่พี่น้องถึงเวลาแล้ว นะที่เราจะต้องขจัดปัดเป่าปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ไม่มีคนใดคนหนึ่งหรอกนะฮะที่จะมีอำนาจวาสนาที่จะต้องมาประปัดเป่าปัญหาเหล่านี้เพราะมันหมักหมมมานานพอสมควรจนถึงปัจจุบันนี้ถึงพวกเราถึงกาลเวลาการเวลา ที่พ่อแม่พี่น้องจะต้องร่วมแรงร่วมมือร่วมใจจับมือกัน สร้างพลังแห่งความสามัคคีอันยิ่งใหญ่ ของพี่น้องทุกคนที่มีความรับผิดชอบร่วมกัน อานิสงส์ต่างๆหลังจากที่ทุกอย่างเข้ามาสู่ปกติอีกครั้งหนึ่ง ไม่นานข้างหน้านี่แหละ เราจะได้เห็นความศรีวิไลของประเทศชาติบ้านเมืองของเราแต่วันใดวันหนึ่งที่ มันมีคนที่ ไม่รักประเทศชาติบ้านเมืองที่ออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองแบบนี้พวกเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งที่รักความเป็นธรรมรักความยุติธรรมเราต้องช่วยกัน ปกป้องสิ่งเหล่านี้แล้วกำจัดคนเร็วๆออกจากแผ่นดินเราแล้วก็กำจัดคนเร็วๆเข้าไปอยู่ที่ไหนก็ได้ นะ ผมเห็นโรงพยาบาลตอนนั้นออกมาแถลงข่าวแถลงการอะไรก็ไม่รู้นะที่จะต้อง มาร่วมกับคนเสียสติทั้งหลายนะตอนนี้ เอามันไปได้ไหมเอาไอ้คนเสียสติทั้งหลายนะที่อยู่ราชดำเนินนะไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมโรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลบ้าใช่ไหม หมอพยาบาลเภสัชเหล่านั้นไปอยู่ไหนหมดอ่ะ แล้วตอนนู้นตอนที่เขาปฏิวัติแล้วตอนนู้นที่เขาร่างรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญอ่ะคุณไปมุดหัวอยู่ไหนไม่ออกมากันบ้างอ่ะ ใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยมันเป็นฆาตกรฆ่าคนน่ะ เป็นร้อยๆ200 ศพอ่ะแล้วก็ยังบาดเจ็บยังพิการอีกไม่รู้กี่พันน่ะไปมุดหัวอยู่ไหนกันไม่ออกมาบ้าง แล้วตอนนี้กฎหมายนิรโทษแค่นี้เองมันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนถึงจะเป็นคนส่วนน้อยแต่จิตใจของผู้คนน่ะคนที่ตายไปมันสร้างมูลค่าไม่ได้มันประเมินมูลค่าไม่ได้คุณทำไมไม่คิดตรงนั้นถ้าลูกหลาน ครอบครัวของคุณพี่น้องของคุณพ่อแม่ของคุณญาติพี่น้องคุณตายขึ้นมาสักคนหนึ่งอ่ะคุณจะรู้คุณค่ามันคือความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดินแต่คุณออกมาเพื่อจะปกป้องบางสิ่งบางอย่างให้กลุ่มบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันไม่ใช่คุณต้องคิดได้ไตร่ตรองด้วยปัญญาไม่ใช่เรียนสูงแล้วคิดต่ำใช่ไหมพ่อพี่น้อง คนเรามันต้องฉลาดขึ้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นหมื่นเนี่ยเขาเรียกคนฉลาด คิดเป็น มองเป็นดูเป็น เข้าใจเป็น แล้วก็มีเหตุมีผล ดูคนว่าอะไรผิดถูกชั่วดี อะไรถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรอยู่ในกรอบกฎกติกาอะไรแหกคอกเราเห็นหมดแล้วธาตุแท้ของมนุษย์ว่ามนุษย์ที่มีความเป็นธรรมยุติธรรมมีคุณธรรมจริงๆนะคือใคร พวกมันก็ออกมาบอกปาบอกว่านายกทักษิณตระกูลชินวัตร พรรคเพื่อไทยระบบทักษิณ คนเสื้อแดงเป็นสมุนขุน ไม่ใช่ รู้ไหมไอ้คำว่าเสื้อแดงที่มันเกิดขึ้นนะมึงรู้ไหมมันเกิดจากใครเกิดจากพวกมึงมันจะไม่รู้อีกเดี๋ยวถ้ามึงกูจะฆ่ามึงด้วยสายตาใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องการฆ่าคนเนี่ยฆ่าด้วยสายตาเนี่ยมันเจ็บแสบ แสบตลอดชีวิตเลยจะบอกให้ ฆ่าด้วยอาวุธมันจะแค้นกัน ใช่ไหมแล้วมันไม่เจ็บแสบหรอกโป้งตายเลยว่ะฆ่าบุตรโป้ตายเลยทุบหัวโอ้ดิ้นปอกปอกเผาทิ้งกินก็ไม่ได้ทำปุ๋ยก็ไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเราฆ่าด้วยสายตานะทั้งตระกูลเมื่อกูจะชำเลียงมองมึง อะไรเงี้ยมันแสบคันเข้าไป สุดตระกูลเลยนะพ่อแม่พี่น้องใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนี้นั้นถึงเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย บ้านเมืองของเราจะต้องเกิดความสงบสุข เรากำลังจะเดินเข้าสู่อาเซียนเราก็กำลังจะเดินเข้าสู่เวทีโลกที่มีความสง่างาม รัฐบาลกำลังทำงาน2 ปีเศษเองยังไม่ได้ทำงานอะไรมึงขวางตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นรัฐบาลจนถึงปัจจุบันเนี่ยอภิสิทธิ์มึงยังไม่รู้หรือไหนมึงบอกว่าจบนอกคอกมา ว่ามีความคิดความอ่านที่ดีมีความรู้สูงตระกูลสูงแต่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ปัญญาอ่อน เสียสติไปหมดแล้วเนี่ยเขาบอกคน บางคนเท่านั้นนะที่เรียนสูงจริงๆเลยหลายคนผมเห็นผมไปนั่งคุยมานะบางคนนะโอ้โหจบปริญญา9ก็มีมานั่งคุยกับผมนะฟังคุยแล้วนะด็อกเตอร์ด็อกเตี๋ยวผมคุยไป100 คนละ บางคนเนี่ยบอกเลยนะครับบริหารประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้แล้วก็เข้ากับผู้คนไม่ได้แล้วก็เข้ากับสังคมก็ไม่ได้บริหารผู้คนไปร้อยเป็นพันก็ไม่ได้เพราะตัวเขาคิดว่าเขา น้ำล้นแก้วเราสูงสุดไม่เคยจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม ขับรถไปบ้านแล้วก็มาที่ทำงานจากที่ทำงานไปโรงเรียนจากโรงเรียนกลับมาบ้านบ้านไปโรงเรียนแล้วก็ไปท่องเที่ยวไปโรงแรมแล้วก็กลับบ้านรู้อยู่แค่นี้ไม่ครบกับใครเลยถามไม่จริงเถอะประเทศชาติบ้านเมืองของเราสังคมปัจจุบันเนี่ยโลกมันหมุนโอ้โหเร็วมาก ใช่ไหมคุณจะต้องเรียนรู้กับเด็กๆกับคนสังคมใหม่ๆแล้วคุณจะต้องเปิดวิสัยทัศน์ ไม่ใช่ว่าคุณเรียนมาแล้วกอไก่ฮอนฮกจบใครก็เรียนได้ผมก็ปริญญาเอกเหมือนกันแต่ปริญญาชีวิตแล้วปรบมือหน่อยดิฉลาดก็พวกมึงตั้งเยอะ ลองมานั่งโต้วาทีนี่3 วัน 3 คืนผมจะมาให้ซ้ำก็ได้ มาเอาไหม แล้วผมจะถามความจริงแล้วคุณกล้าตอบไหม การที่เราจะค้นหาความจริงมันไม่ยากพ่อแม่พี่น้องแต่คนที่พูดความจริงในสังคมไทยเราเนี่ย ไม่มี ผมก็เหมือนกันบางครั้งผมก็ยังไม่พูดความจริง ผมก็ไม่ใช่คนดีเปลือเธอตีดอกฮะ เราก็เคยทำผิดทำชั่วมาก่อนแต่ว่าผิดมากผิดน้อยแล้วพวกมึงบอกว่าไม่เคยทำผิดแล้วโถเจ้าพระคุณเอ้ยสาธุนะพวกมึงไม่เคยทำอะไรผิดเลยไม่เคยโกงไม่เคยกินไม่เคยทำชั่วเลยกูดูเบื้องหลังมึงแล้วนะ ด่าดีไหม นะมันไม่ใช่ นะพ่อแม่พี่น้องฉะนั้น ถึงเวลาแล้ว นะพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราจะต้องออกมาปกป้องรัฐบาล ออกมาปกป้องนายกที่มีความสง่างามซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ของเรา สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะเป็นประตูหน้าต่างเพื่อให้นานารยประเทศได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศพุทธ เป็นประเทศที่มีความสง่างามเพื่อจะให้ประเทศเราจะเดินไปได้พวกมึง หยุดเถอะพวกเราหยุดแล้วรัฐบาลหยุดแล้วฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องวันนี้แหมเวลามันจำกัดเหลือเกินอยากจะพูดไป3 ชั่วโมงวันหน้าก่อนโอกาสดีนะฟังผมจัดรายการก็ได้มันดีนะฮะมีธรรมะธรรมโมไปด้วยนะวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านไม่มาก็ต้องมามาก็ต้องรีบมาเพื่อเราจะมาแสดงพลังเพื่อปกป้องในสิ่งที่ดีงามให้กับแผ่นดินของเราสวัสดีครับ